สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ Seven2 Channel ก็อยู่กันกับมังงะเรื่อง มหาเวทผนึกมารหรือว่าจจส JJK นั่นเองเนี่ยผมกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 184 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นของโตเกียวโคนี่เขต 2 ซึ่งในตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึง part 4 แล้ว ซึ่ง 3 part ก่อนหน้านี้นะจะเป็นช่วงของฮาคารินั่นเอง ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็ได้ทราบแล้วนะเกี่ยวกับอาณาเขตของฮาคาริตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดเหมือนว่าในตอนนี้แพนด้าเนี่ยแยกทางกับฮาคาริและตัวของแพนด้าเนี่ยก็กำลังนั่งชิวๆอยู่ พร้อมกับที่พี่ด้าเซนไปเนี่ยก็ได้บ่นมาว่า ก่อนอื่นเลย ตอนนี้ฉันไม่ใช่แพนด้า ฉันคือตุ๊กตา ว่าแต่ทำไมถึงมีกลิ่นเลือดเข้มข้นจัง ถ้าเกิดดมจากกลิ่นเลือดแล้วคงจะประมาณ3ศพได้งั้นสินะ งั้นก็แปลว่าคนที่สามารถจัดการคนเหล่านี้ได้นะ ต้องเป็นนักสาปแช่งที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมแน่ ถึงขนาดที่สามารถเปิดปิดพลังสายเวทของตัวเองได้ แม่งเอ้ย จมูกฉันก็ไม่ค่อยได้ผลด้วยแฮะ แต่ว่านะ ภารกิจของเราในโตเกียวโคนี่เขต 2 นั่นก็คือการตามหานางฟ้าเพื่อยกเลิกอาคมแล้วก็ช่วยอาจารย์โกโจ ซึ่งไอแผนเราดั้งเดิมนั่นก็คือ หน้าที่ในการต่อสู้เรายกมันให้กับฮาคาริ แต่ใครจะไปคิดกันเล่าว่าพอเขารวมโคนี่เขต 2 มานั้น จะมีการพัดแยกผู้เล่นออกจากกัน บ้าเอ้ย งั้นฉันควรออกจากที่นี่นะตอนนี้ แต่ถ้าเกิดฉันรีบร้อนเกินไปศัตรูก็อาจจะคิดว่าฉันในตอนนี้นะเป็นศัตรู งั้นที่ฉันควรทำในตอนนี้คือทำตัวเป็นตุ๊กตาต่อไปเหรอ แต่ว่า เดี๋ยวสิ นานี้ ฉันมันเป็นแพนด้าไม่ใช่เหรอ และฉันจะ acting แกล้งเป็นตุ๊กตาทำเผือกอะไร เพราะฉันเป็นแพนด้าอยู่แล้ว และเมื่อพี่ด้าเซนไปพูดจบพี่ด้านะฮะก็ได้กลิ้งออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ และเหมือนพี่ด้าเซนไปเนี่ยจะร่าเริงมากนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าศัตรูเนี่ยจะมองเขาเป็นศัตรู แต่ว่าเขาลืมไปว่าเขาเนี่ยคือแพนด้า ซึ่งแพนด้ามันก็เป็นสัตว์นี่หว่า ขณะที่ในตอนนี้พี่ด้าเนี่ยกำลังร่าเริงอยู่ และแล้ววินาทีนั้นนะฮะก็ได้มีคนเดินผ่านมา และคนคนนั้นนั่นคือชายผู้ตามหาสุคุนะคาจิโมะฮาจิเมะสายตาของฮาจิเมะเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมาก นี่แกหนีมาจากสวนสัตว์งั้นเหรอ ขณะที่ฮาจิเมะเนี่ยกำลังพูดกับแพนด้า แพนด้าในตอนนี้นะฮะก็ได้ตอบในใจ ใช่ใช่ฉันหนีมาจากสวนสัตว์ ซึ่งในตอนนี้ตัวของพี่ด้าเซนไปนั้นเหงื่อท่วมเต็มไปหมด ขณะที่ในตอนนี้พี่ด้าเซนไปเนี่ยกำลังพยายามในการทำตัวเหมือนกับแพนด้า แต่มันก็ช่างน่าแปลกนะที่พี่ด้าโคตรเก่ง ตัวของฮาจิเมะเนี่ยจึงได้พูดมาว่าถ้าเดินแกเหมือนกับเป็นแพนด้า ตอนเป็นสันนิบาตยังไงก็ไม่รู้ เอ๊ะโคกาเนะ และจากนั้นโคกาเนะก็ได้โผล่มา ดีจ้า และฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดต่อไปว่าไอ้แพนด้าข้างหน้านั่นนะเป็น player งั้นสินะ แพนด้าในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจเลย เหี้ยอะไรวะ และเสียงโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดว่า ใช่แล้วนั่นคือ player เมื่อสิ้นคำพูดของโคกาเนะในตอนนี้ฮาจิเมะนะฮะก็ได้พุ่งตัวมากะโจมตีแพนด้า ซึ่งแพนด้าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยกำลังยืนสี่ขาเขานะฮะกำลังตั้งท่าในการยืนปกติ แต่ว่าฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พุ่งมาด้วยความเร็ว และก็ได้ซัดเข้าท้องแพนด้าอย่างแรง ซึ่งตัวของแพนด้าในตอนนี้เนี่ยถูกซัดจนขนาดที่ว่าปุยนุ่นเขาเนี่ยกระเด็นออกมา กับคำพูดในใจของพี่ด้าเซนไปที่ได้คิดว่า นี่แกถามโคกเนะอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ แต่เมื่อหลังจากที่พี่ด้าเซนไปถูกโจมตีอย่างแรงเนี่ยพี่ด้าในตอนนี้นะฮะก็รู้สึกได้เลยว่าผู้เล่นตรงหน้าที่เขากำลังต่อสู้อยู่ด้วยนั้น ทั้งเร็วและแข็งแกร่ง เมื่อสิ้นความคิดของด้าเซนไป ในตอนนี้ฮาจิเมะเนี่ยก็ได้ใช้กระบองเขาในการเข้าโจมตี และกระบองนั้นเนี่ยก็ได้ฟาดตัวของพี่ด้าอย่างแรงพี่ด้าในตอนนี้เองนะฮะก็ไม่สามารถหลบได้ทำให้ในตอนนี้พี่ด้าเราเนี่ยถูกโจมตีจนกระเด็น ซึ่งมาถูกโจมตีขนาดนี้ตัวของพี่ด้านะฮะก็เริ่มมีคอว่าการโจมตีของมันคล้ายๆกับนูเอะของฟุชิโงโระปอลอนะฮะนูเอะก็คือเงาที่เป็นนกฮูกอะของฟุชิโงโระและแพนด้าเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ต่อว่า และการโจมตีหรือพลังแสงเวทของมันนั้น มีลักษณะเหมือนกับกระแสไฟฟ้า ร่างกายของเจ้าหมอนี่ถูกเติมเต็มด้วยกระแสไฟฟ้า หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งเลยคือ พลังการโจมตีนั้นยากต่อการป้องกัน และเสียงของฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดว่า เยี่ยมนายยังอยู่งั้นสินะ และจากนั้นด้าเซนไปเนี่ยก็ได้เหวี่ยงหมัดขวาเขาในการเข้าโจมตี และพี่ด้าเนี่ยก็ได้คิดในใจว่า แต่ว่าถ้าโจมตีอย่างนั้นนะฉันก็มีเช่นกัน และจากนั้นพี่ด้าเนี่ยก็ได้ใช้ท่าในการโจมตีที่มีชื่อท่าว่า Unlockable Double Beat ซึ่งการโจมตีท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีภายใน ถึงแม้ว่าฮาจิเมะเนี่ยจะสามารถรับการโจมตีได้ตัวฮาจิเมะนะฮะก็ได้ทราบเลยว่าการโจมตีนี่มันสร้างความเสียหายภายใน และเสียงฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดว่าไม่เลวเมื่อสิ้นคำพูดฮาจิเมะฮาจิเมะในตอนนี้นะฮะก็ได้หักแขนแพนด้า ถึงแม้แพนด้าในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในโหมดกอริลลาก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรฮาจิเมะได้ แถมหนำซ้ำในตอนนี้ฮาจิเมะเนี่ยยังโชว์ความแข็งแกร่งนะฮะด้วยการใช้กระบองเนี่ยงัดแขนแพนด้าจนหัก ซึ่งก็น่าแปลกมากนะที่ตัวของแพนด้าเนี่ยควรจะมีแค่ปุยนุ่น แต่ว่าในตอนนี้นั้นแขนของแพนด้ากลับมีเลือด และเสียงของแพนด้าเนี่ยก็ได้พูดว่า <coughs> และฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดว่า ไม่เลวแต่ก็ไม่ได้แปลว่าดีเช่นกัน ซึ่งเมื่อตอนนี้พี่ด้าเหลือแค่แขนเดียวเนี่ยพี่ด้านะฮะก็ยังพยายามในการเข้าโจมตี และเสียงฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดว่าแกนี่มัน super very ultra ของการโจมตีธรรมดา และเมื่อสิ้นคำพูดนั้นฮาจิเมะเนี่ยก็ได้ปาแขนแพนด้าที่หลุดมาเนี่ยกลับไป ซึ่งด้าในตอนนี้เองเนี่ยก็ได้ทราบทันทีเลยนะว่าแขนที่ได้มีการปามาเนี่ยฮาจิเมะพยายามในการป้องกันการมองเห็นของเขาทำให้ด้าเซนไปที่ได้มีการคิดอย่างนั้นเนี่ยจึงได้พยายามในการตั้งการเข้ารับการโจมตี ซึ่งสิ่งที่ด้าเซนไปคิดเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าในตอนนี้ฮาจิเมะเนี่ยก็ได้ปากระบองเขานะฮะใส่แขนของแพนด้าที่กำลังตั้งการ์ดอยู่ แต่เนื่องจากว่าด้าเซนไปในตอนนี้เนี่ยเหลือแขนเดียว และแขนที่ว่านั้นเนี่ยก็ยังถูกกระบองปาใส่อีกทำให้ในตอนนี้ฮาจิเมะเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีด้าเซนไปตรงๆ เพราะว่าในตอนนี้ด้าเซนไปนั้นไร้การ์ดในการป้องกันฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยเขาจะได้รัวหมัดใส่พี่ด้าและแล้วพี่ด้าเนี่ยก็ได้ถูกซัดเข้าโจมตีอย่างแรง จนในตอนนี้บอกเลยว่าพี่ด้านั้นยับแม่ยับ กับเสียงฮาจิเมะที่ได้พูดไปว่า เอาจริง ๆ แกแม่งโคตรอ่อนเลยวะ ว่าแต่ว่าแกรู้ไหมว่าสุคุนะน่ะอยู่ที่ไหน ซึ่งเมื่อพี่ด้าได้ฟังเช่นนี้ตัวของพี่ด้านะฮะก็ได้คิดว่าเจ้าหมอนี่ต้องการเจอสุคุนะงั้นเหรอ แต่เอาเพื่ออะไรกันล่ะ แต่มันคงจะดีกว่าถ้าเกิดไม่ได้พบเจอกับอิตาโทริ และด้าเซนไปเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่ ฉันไม่รู้ แต่เหมือนฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยจะเริ่มจับไตได้ เหมือนว่าแกนะจะหยุดชะงักก่อนตอบนะ บอกฉันมาซะ บอกฉันมา และฉันจะไม่ฆ่าแก ซึ่งด้าเซนไปในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพอิดโรยมาก แต่พี่ด้าในตอนนี้นะก็ยังพยายามในการตอบโต้กับตอบโต้ทางฝีปากอะนะ ที่ฉันนิ่งอะเป็นเพราะว่าฉันกำลังคิดอยู่ว่าสุคุนะมันเป็นชื่อของตาลุงคนหนึ่งที่ขายกล้วยทอดหรือเปล่าวะ เมื่อฮาจิเมะได้ฟังเช่นนี้ฮาจิเมะนะฮะก็ได้พูดกลับไปว่าอย่ามากวนส้นตีน เดี๋ยวกูตบกลับสวนสัตว์เลย แต่ด้าเซนไปเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า แกต่างหากอย่ามายุ่งโมโหฉันเพราะว่าพี่สาวฉันนะค่อนข้างขี้อายและจากนั้นด้าเซนไปเนี่ยก็ได้เปลี่ยนโหมดไปอีกโหมดหนึ่งนะฮะซึ่งโหมดนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไพ่ตายลับของแพนด้านั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยร่างของแพนด้าเนี่ยมี3วิญญาณเหลือคือ3โหมดนั่นแหละในการใช้งานและโหมดนี้แหละคือโหมดไพ่ตายของแพนด้านั่นก็คือพี่สาวขี้อายขณะที่ในตอนนี้พี่ด้าเนี่ยกำลังเปลี่ยนร่างตัวของพี่ด้านะคิดในใจว่าใครก็ตามนะที่ได้มีการสบตากับพี่สาวเนี่ยพี่สาวจะฆ่าทิ้งลูกเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าเธอเนี่ยขี้อายและโหมด3ที่ได้มีการเก็บไว้นั่นก็คือโหมดไลโนหรือคือโหมดแรดและเหมือนการต่อสู้เนี่ยจะเริ่มต้นอีกครั้งฮาจิเมะกับพี่ด้าในตอนนี้เนี่ยกำลังจ้องหน้ากันแต่ว่าในตอนนี้ฮาจิเมะนะฮะไม่ได้จ้องหน้าเฉยเนื่องจากว่าพลังฮาจิเมะเนี่ยอย่างที่เราได้มีการทราบกันก่อนหน้านั้นนะฮะนั่นก็คือเป็นพลังงานเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าถูกไหมปกติแล้วไฟฟ้าเนี่ยจะมี2ขั้วฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยพยายามในการแยกขั้วบวกกับขั้วลบเป็นลักษณะคล้ายๆกับไฟฟ้า และเมื่อได้มีการแยกพลังงานไฟฟ้าเขาแล้วเนี่ยเขานะจะนำพลังงานขั้วบวกเนี่ยเข้าโจมตีศัตรูส่วนพลังงานขั้วลบเนี่ยเขาจะมีการเก็บไว้และเขานะฮะจะนำพลังงานนั้นเนี่ยพุ่งลงดินแทนและผลลัพธ์หลังจากที่ฮาจิเมะได้มีการทำเช่นนี้ทำให้ในตอนนี้นั้นพี่ดาเซนไปในโหมดพี่สาวเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีจนหน้าเละใช่แล้วครับผมพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้มีการส่งผ่านตรงๆนะฮะผ่านอากาศนี่แหละเข้าโจมตีใส่พี่ด้าเซนไปร่างพี่สาวและการโจมตีนี้เนี่ยจะไม่สามารถหลบได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการกางอาณาเขตก็ตามและเมื่อในตอนนี้พี่ด้าเซนไปโหมดพี่สาวเนี่ยถูกโจมตีจนเละเสียงของฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดว่าเอาล่ะงั้นตอนนี้สุคุนะนะอยู่ที่ไหนและแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่184ก็ได้จบลงไปบางคนนะฮะอาจจะกำลังงงๆอยู่เนี่ยผมว่าเอ๊ะทำไมมาถึงมีการปล่อยพลังงานไฟฟ้าเข้าโจมตีตรงๆจริงๆแล้วเนี่ยอธิบายแบบง่ายๆเลยนะฮะนั่นก็คือพลังงานสายเวทเขาเนี่ยมันก็เป็นการโจมตีแบบด้วยพลังงานไฟฟ้านั่นแหละเอาพลังงานขั้วลบอะลงดินเป็นลักษณะคล้ายกับสายกาวนั่นเองเพื่อไม่ให้เราเนี่ยได้รับการโจมตีจากพลังงานไฟฟ้าส่วนพลังงานขั้วลบเนี่ยก็เอาเข้าโจมตีแพนด้าทำให้ในตอนนี้ได้เห็นว่าแพนด้าในตอนนี้เนี่ยถูกพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเข้าโจมตีอย่างแรงโอ้โหผมนี่เสียดายมากเลยนะฮะร่างพี่สาวเนี่ยออกมาได้ไม่นานแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยกลับถูกโจมตีจนเละซึ่งผมเนี่ยกำลังสงสัยอยู่ว่าร่างนี้เนี่ยมันคือไลโน่เป็นแรดหรือเปล่าหรือจะเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งนะฮะในสมัยแบบไดโนเสาร์เลยอ่ะอันนี้คือผมเนี่ยกำลังสงสัยอยู่แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยมีพลังงานที่ว่าโจมตีโดนแน่ๆไม่สามารถหลบได้เนี่ยไอหมอนี่ก็แข็งแกร่งเอาเรื่องอยู่นะถ้าเจอสุคุนะเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นยังไงผมว่ายังไงก็ไม่ไหวปะสุคุนะมันเก่งมากๆเลยถูกไหมและคือในตอนนี้เนี่ยเปิดเรื่องมาพี่ด้าแม่งโคตรปล่อยไก่เลยเวยเนยฉันคือตุ๊กตาเออใช่ไหมแพนด้าไม่ใช่เหรอคือบอกตรงๆนะด้าถ้าเกิดได้เป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยครั้งหน้าผมไม่ขายให้คุณแล้วนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ